ขอโทษครับคุณลูกค้าครับ เดินไปดูทางแล้วว่าไอ้ตาถั่วนี่
เดินงิว
อ้าว นั่นนิกนี่นะ ตั้งแต่เรียนจบมาไม่เจอกันนานเลยนะ
แล้ว พวกนายมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็ที่นี่เป็นร้านอาหารของบอยเขา บอยเขาชวนพวกเรามากินที่นี่อ่ะ เออ ว่าแต่นายเถอะ มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
คือว่าฉัน
แฟนฉันเขารับพนักงานเสิร์ฟมาใหม่ คาดไม่ถึงเลยนะว่าจะเป็นนายนิก ไว้ฉันจะบอกให้แฟนฉันเนี่ยขึ้นค่าแรงให้นายแล้วกันนะ เห็นแล้วสงสารว่ะ
แต่ว่าฉันไม่ใช่
เอานะเอานะ พวกฉันกินเลี้ยงกันที่นี่ ไหนๆก็ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ นายก็มานั่งด้วยกันได้นะ
ได้สิ พวกเราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ เชิญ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 
ห้องนี้เลย
บอย ทำไมมันหรูขนาดนี้วะ
วันนี้ฉันจ้างเชฟชื่อดังมาทำอาหารให้พวกเราเลยนะ เดี๋ยวก็จะมีมาเสิร์ฟอีกอะ
เป็นคนรวยนี่มันดีจริงๆเลยอะ
รวยจริงวะ
เอานิกทำไมไม่นั่งอ่ะนั่งดิ เฮ้ยไม่ต้องกลัววันนี้ฉันเลี้ยงไปไปนั่ง
อ๋อ เมื่อก่อนพวกนายสองคน สนิทกันมากไม่ใช่เหรอวะ แต่ดูตอนนี้ดิ คนหนึ่งดูเหมือนอยู่บนฟ้า อีกคน ก็ดูอยู่ใต้ดินวะ โคตรกระจอกเลยวะ
ใช่ คนหนึ่งเป็นถึงคุณชาย ส่วนอีกคน เป็นแค่เด็กเสิร์ฟตอกต่อย
ก็อย่างว่าแหละนะ วาสนาของคนเราเนี่ยมันแย่งกันไม่ได้อะ วาสนาไม่ดี ก็ช่วยไม่ได้วะ อ่ะวันนี้เราได้มาฉลองกันจากที่ไม่ได้เจอกัน2 ปี เชิญ
โหนั่นมันไวน์องุ่นที่ราคาขวดเป็นแสนๆเลยนี่ บอย ตอนเนี้ยนายคงรวยสุดๆไปเลยใช่ไหม ถ้างั้น ให้พวกเราอ่ะชิมเป็นบุญปากหน่อยได้ไหม
ไวน์แพงขนาดนี้ ขอชิมบ้างดิวะ เปิดดิ
เดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
โอเค
ครับที่รัก
ฮัลโหลคุณ บัตร VIP แล้วก็กุญแจห้องอาหารของเจ้านายฉันที่วางไว้บนโต๊ะทำงาน คุณเอาไปหรือเปล่า
เออ คือ ผมน่าจะหยิบมาผิดอ่ะเดี๋ยวยังไงตอนค่ำๆผมเอาไปคืนนะ
นี่บอย นายเปิดขวดเนี้ยให้พวกเราชิมหน่อยนะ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 
ขอชิมหน่อยดิวะ เปิดดิ
ได้ ถ้าทุกคนอยากกินกันเนี่ยก็เปิดเลยมันไม่เท่าไหร่สำหรับฉันอยู่แล้วอะ
คิดดีๆนะ เพราะว่าไวน์ขวดเนี้ย มันราคาแพงมากจริงๆ
พวกกบในกะลาที่ไม่รู้จักโลกกว้างอย่างนายเนี่ยนะ ออกมาอะไรก็แพงหมดแหละ สำหรับฉันอะของพวกนี้มันก็แค่เศษเงินเท่านั้นแหละเว้ย มาเปิด โอ้ เออ
หอมจังเลย
ไม่เมาไม่กลับเว้ย เอานิกทำไมไม่กินอ่ะ มา อ่ะเดี๋ยวฉันรินให้ เอาดิ
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้พวกชนชั้นล่างแบบนายเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาเทียบระดับเดียวกับฉันวะ <laughs> สมัยเรียนนายกดหัวฉันไว้มากนะ ทีนี้ถึงตาฉันเอาคืนบ้างแล้วล่ะ
นี่ทำไมนายเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย
แล้วมันทำไมวะก็นายมันจนนี่หว่า สงสัยอาหารมาเสิร์ฟแล้ว เอ็ดคุณรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็พนักงานโทรมาแจ้งฉันสิว่าคุณอยู่ที่นี่เอากุญแจคืนมา โอ้โห นี่พาเพื่อนมาเต็มห้องเลยเหรอ รีบเอาออกไปเลยนะแล้วรีบทำให้ห้องนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนที่เจ้านายฉันจะมาเห็นเร็ว
ไม่ต้องหรอกครับคุณแอน
ท่านประธาน ท่านประธานคะดิฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะคือว่าแฟนของดิฉันเขาไม่ทราบจริงๆค่ะว่า ภัตตาคารแห่งนี้เป็นของท่านประธาน แล้วเขาก็หยิบกุญแจมาผิดด้วยก็เลย
นี่ นิกเป็นเจ้าของภัตตาคารนี้นั่นเหรอ โอ้
คุณแอนไม่ต้องอธิบายอะไรหรอกครับ ผมพอจะทราบเรื่องราวทั้งหมดเลย ว่าเพื่อนรักของผมคนนี้ แอบหยิบกุญแจห้อง VIP นี้ แล้วก็บัตร VIP เข้ามาโดยไม่รับอนุญาต แถมยังสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะแบบนี้ ถ้าบิลค่าใช้จ่ายออกมา ยอดก็คงจะเยอะน่าดู แต่นานๆทีเพื่อนๆที่มาเจอกันแบบนี้ก็ ไม่เป็นไรหรอกนะ มื้อนี้ฉันจะเลี้ยงเอง
ยืนอึ้งทำไมล่ะรีบคืนกุญแจให้ท่านประธานแล้วก็รีบขอโทษท่านประธานเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วยเขาก็บอกว่าไม่เอาเรื่องนี่
แต่สำหรับไวน์ขวดนี้ ปล่อยไปไม่ได้หรอกนะ ฉันจะบอกราคาไวน์ขวดนี้พวกนายได้รู้นะ ไวน์ขวดนี้ทำจากองุ่นชั้นดี นำเข้าจากฝรั่งเศส เป็นไวน์ที่เก่าแก่ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาท
1,200,000
นี่ขนาดฉันเป็นเจ้าของภัตตาคารแห่งนี้นะ ฉันจะไม่กล้าแตะต้องมันเลย แต่นายกลับเอามาเททิ้งใส่มือฉันเล่นๆ นายต้องรับผิดชอบ
นิกอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะฉันขอโทษอะ นายอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะ
เห็นแก่ความเป็นเพื่อนนะ อ๋อ ไม่สิ เพื่อนเก่า ฉันจะลดราคาให้นายเหลือขวดละล้านก็แล้วกัน
ขวดละ1 ล้าน
เดี๋ยว ทั้งหมด750 บาท จะจ่ายหรือโอนดี
เหมือนเดิมติดไว้ก่อน
เฮ้ย ติดไว้ก่อนได้ไง กินไปหลายครั้งแล้วนะ พร้อมเมื่อไหร่อ่ะช่วยจ่ายด้วยนะ
นี่ พูดแบบนี้หมายความว่าไง แค่เงินไม่กี่พันอะคิดว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายเหรอฮะ ฉันกับแบมอะก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน กินแค่เนี่ยมันจะเป็นอะไรไป
คิดว่าเป็นเพื่อนแล้วจะกินฟรีได้ตลอดเหรอเพื่อนภาษาอะไรวะ
พอเถอะพี่แชมป์ งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงพวกแกเองนะ คราวหน้าก็มาเยี่ยมใหม่ละ
พี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะเพื่อนแบมอะไรอ่ะไม่กินฟรีก็ตีหน้าซื่อเดินออกจากร้าน ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆร้านเราเจ๊งแน่
ไม่เป็นไรหรอกพี่แชมป์อีกอย่างนะฉันกับจีอ่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วล่ะกินแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกพี่อย่าไปถือสาเลย สวัสดีค่ะคุณปอยมาทานข้าวเหรอคะเดี๋ยวดิฉันเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องหรอก จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากมานักหรอกนะ แต่ที่ฉันมาเนี่ยฉันมาถามหาค่าเช่าที่ค้างฉันไว้อะ ฉันให้เวลามาหลายวันแล้วนะเมื่อไหร่จะจ่ายสักที
คุณปอยคะขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมอ่ะพอดีว่าลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านเลยอะค่ะช่วงนี้ลูกค้าน้อยมากเลยแต่ถ้าพวกเราได้เงินเมื่อไหร่จะรีบเอาไปจ่ายให้เลยนะคะคุณปอย
พวกเราขอเลื่อนอีกสัก2-3 วันได้ไหมครับ <laughs> คุณปอยทั้งหล่อทั้งรวยแบบเนี้ย เรื่องเงินคงไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมครับ
เออ ไอเราก็หล่อซะด้วย เนี่ยพูดไปมันก็ลำบากนะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีเดียว ก็ได้ ฉันให้เวลาพวกเธอสองคนนะ10 วัน รีบๆหามาจ่ายเข้าล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของออกจากร้านฉันไปได้เลย
ขอบคุณค่ะคุณปอย
อย่าลืมล่ะรีบหามาจ่ายล่ะ ว้าวุ่น
นี่แบม เงินเก็บเราก็ไม่มีแล้วนะ ไหนจะเพื่อนเธอมากินฟรีตลอดอะ ทีนี้จะเอาไงต่ออะ
ก็จะทำไงได้พี่แชมป์เรื่องมันก็มาขนาดนี้แล้วอะ
เพื่อนเธอเยอะไม่ใช่หรอไปยืมเงินเพื่อนเธอดิ
ยืมก็ยืมสิ ฮัลโหลจี จีพอดีว่าช่วงเนี้ยฉันเดือดร้อนอ่ะแกพอมีเงินให้ฉันยืมบ้างไหมอ่ะ
โอ้ยค่าอาหารฉันยังติดแกเลย จะเอาเงินที่ไหนมาให้แกยืมล่ะ
ฮัลโหลจี จี ฮัลโหลพี่รัฐ พอดีว่าช่วงนี้แบมเดือดร้อนอ่ะพี่รัฐมีเงินให้แบมยืมบ้างไหม
โหแบม เศรษฐกิจแบบนี้มีใครไม่ลำบากบ้างอะถ้าจะโทรมายืมเงินอะก็แค่นี้ก่อนนะ
เป็นไง ยืมได้ยัง
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวประกาศขายร้านได้เลย
แบม
แพรวแกมาได้ไงเนี่ย
พอดีว่าฉันมาทำธุระแถวนี้อ่ะก็เลยแวะมาหาแกหน่อย
ขอบใจแกมากเลยนะที่ยังคิดถึงฉันน่ะ
นี่ แกจะขายร้านเหรอ
อืม พอดีว่าช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะแกฉันก็เลยว่าจะกลับไปทำงานประจำอ่ะ โอ๊ยทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะไม่ต้องเศร้าหรอกแกมาทั้งทีเนี่ยมาชิมอาหารร้านฉันนะเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงแกเอง เหนื่อยไหมเนี่ย ร้านฉันเองแหละ พี่แชมป์ นี่แพรวเพื่อนฉันเองแหละ แพรวสามารถเยี่ยมเราอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยไปเตรียมอาหารมาต้อนรับเขาหน่อยนะ
จะมากินฟรีอีกแล้วดิ
ป้าแกเดี๋ยวเราไปนั่งกันตรงนู้นก่อน สบายดีไหมแก
ก็ดีอ่ะ
พี่แชมป์วางเบาๆสิ
ขอโทษแล้วกัน
เอ้า มือก็เปียกจะบาดน้ำใส่แพรวทำไมพี่แชมป์บริการดีๆหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ ร้านจะเจ๊งแล้วจะมาบ่นอะไรมากมายก็บริการแบบนี้แหละ รับไม่ได้อ่ะก็ไปซะ
ฉันขอโทษนะแก พี่แชมป์ก็นิสัยแบบนี้แหละอย่าไปถือสาเลยนะนี่แกลองชิมดูสิ
อืม อืมแบม แกทุ่มเทกับร้านนี้มากเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงจะขายอ่ะ
จริงๆฉันจะทำต่อก็ได้แหละแต่ว่าช่วงเนี้ยลูกค้าเข้าร้านน้อยอ่ะ แล้วอีกอย่างนะเพื่อนก็จะมาขอกินฟรีตลอดเลยอ่ะพอฉันจะเก็บตังค์ฉันก็เกรงใจอะแก แล้วพอถึงคราวที่ต้องจ่ายค่าเช่าที่นะฉันก็ไม่มีเงินจะไปจ่ายก็เลยต้องขายอ่ะ
แบม ปีที่แล้วอ่ะแกจำได้ไหมตอนที่ฉันทำฟาร์มอ่ะ
อ๋อจำได้สิตอนนั้นสนุกมากเลยนะ
ตอนนั้นนะยุ่งมากเลยคนก็ไม่พอแต่ก็มีแกนี่แหละที่เข้ามาช่วยอ่ะ แถมยังไม่เอาค่าจ้างอีกนะ เพื่อนกันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาจ้องกินแต่ของฟรีหรอกนะ แต่การเป็นเพื่อนกันก็คือตอนที่เราลำบากเพื่อนก็จะคอยมาช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
แกนี่พูดถูกเลยอ่ะ นี่ มากินกันดีกว่าเดี๋ยวจะเย็นเอา
น่ากินนะเนี่ย อร่อยมากเลยอะ อุ้ยนี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วอะฉันต้องกลับก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันรถ นี่ ของฝากจากฟาร์มฉันอะ ฉันเห็นว่าแกชอบฉันก็เลยเอามาให้
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายไปก่อนนะเดี๋ยวไม่ทัน
อือฮึ
เป็นไงอ่ะกินไปซะเยอะให้ของฝากมาแค่เนี้ย
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่แชมป์
พูดแค่นี้มิ่งน้อยไปอีก
แบม เรื่องที่แกลำบากฉันรู้มาสักพักแล้วนะ มีแต่คนนินทาว่าแกหายืมเงินไปทั่วเลย ฉันรู้นะ ว่าแกลำบากจริงๆตั้งแต่ทำฟาร์มมา ฉันก็มีเงินเก็บบ้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่มาก แต่ก็จะช่วยให้แกผ่านวิกฤตนี้ไปได้แน่นอน ในบัตรนี้มีเงินอยู่200,000 บาทนะ รหัสฉันเขียนไว้หลังบัตร ฉันอยากให้แกรู้ไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ฉันจะคอยอยู่ข้างๆแกเสมอนะ รักแกนะ จากแพลว
แพลวแพลว แพลวแพลว แพลว ฉันขอบใจแกมากเลยนะ